ลูกปากกาเอ่อปากกามาดบอกว่ามีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับปอลูก ใช่ค่ะท่านอาจารย์ ลูกมีเรื่องสำคัญที่จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ค่ะ มีเรื่องอะไรอะลูกฮะ มีเรื่องอะไรลูก ฮะ อีตามกูใช่ค่ะท่านอาจารย์เออว่าตามท่านนายกดาวดีว่า ตามก็ท่านอาจารย์ตามนายกดาว นายกอบตหน้าตามเนื้อโดเออมันดังง่ายกำลังใจกับนายนั่ง นายกดาวเออพอนายนั่งแรงแบบนี้แต่เดี๋ยวแกจักไอ้หลามันสักเสียลอยนะ เงียบเลยไอ้รุ่นกูเงียบมั่งเลยเงียบเลยความเคลื่อนไหวของนายกดาวเพื่อแกเดินมาข้างโรงนั่ง <laughs> นุกกันกว่าป่ะ เตอตามปอลูกค่ะท่านอาจารย์ตามแบบเพื่อ หนูอยากถามว่าหนูนี่เป็นลูกใครกันท่านอาจารย์เพราะตั้งแต่ลูกเกิดมาเนี่ยลูกยังไม่รู้เลยว่าลูกนี่เป็นลูกของใครนะ พ่อของหนูแม่ของหนูเป็นใครจิกันท่านอาจารย์ คือปันเด้ลูกกูเล่าให้ฟัง วันนี้มึงอายุครบยี่สิบปีแล้วกูจะบอกความลับกับมึงสักสิ่งหนึ่งลูกเป็นความลับแต่กูเก็บมานานกูไม่เคยเล่าให้กับผู้หนึ่งผู้ใดฟังแม้กระทั่งไอ้นู่นนู่นไอ้ติงไอ้ที่นวลกูก็ไม่เคยเล่า ความลับดิคะท่านอาจารย์เออ มันคืออะไรดิคะ เรื่องพ่อแม่ของเธอเนี่ยลูกปากกามาด พอจะบอกกับเธอว่าเธอนี่ไม่ใช่เป็นบุคคลธรรมดา เธอนี่เป็นเจ้าหญิงฮะ หนูเป็นเจ้าหญิงดิคะท่านอาจารย์เออเธอเป็นเจ้าหญิงพี่หนูนุ้ย พี่หนูนุ้ยน้องคือเจ้าหญิงฮะ น้องคือเจ้าหญิงใช่กับพี่ไอ้แดงไอ้แดง ไอ้แดงใช่น้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงฮะ น้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงเออน้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงไอ้ที่นวลไอ้ที่นวลไอ้ที่นวล ใช่น้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงฮะ น้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงเออวาย น้องปากกามาดเป็นเจ้าหญิงเออแล้วจะจะโอ้ไม่เคยแล้วกันลังกู นึกว่ากำนันป๊อบยืนอยู่มั้ง เคยก็ว่ากำนันป๊อบกำนันป๊อบ เอากำนันบ๊อบกำนันบ๊อบ อันนี้น้องบ่าวไหนวะกูน้องบ่าวเคยน้องบ่าวจะลองไง ดูหน้านอนนะวันนี้ไม่รู้มองหรือไม่ปะนี้ โหนั่นเออไล่คนคืนนี้ มึงว่าเคยโยกูกินกำนันบ๊อบโย แต่กำนันบ๊อบโยกูก็เบี้ยดักช่องย่อยนะ โอ้ละไอ้ลูกด้วย บ้ากันน้องคือเจ้าหญิงเกิดกับน้องใช่กับน้องคือเจ้าหญิง และทำไมน้องจึงมาอยู่ที่วัด ของท่านอาจารย์ล่ะคะคือปันเด้ลูกกูลาไว้กวางอีปากกามาด เธอนี่เป็นเจ้าหญิง อ่าขอบคุณหมากับท่านนายกดาวกับไอ้รางวัลมากับนายนั่งอร่อยกับขอบพระคุณหมากับตบมือกับนายกดาวสักทีพี่น้องกับนายกนั่ง ตบมือนายกดาวตี จับมือมั่งไงเจง ฮะจับมือมั่งจับมือ เร็ว อ่ามือมิกอ่ามือมิกวะบามิก บามิกจับมือเร็วเอาไปสองร้อยว่ะ ส่วนแบ่งเป็นกำลังใจให้นายหนังบ้า เอาต่อต่ออาจารย์ต่อ หนูเป็นเจ้าหญิงดิคะท่านอาจารย์อันนั้นโลกเธอเป็นเจ้าหญิง เธอเป็นเจ้าหญิงลูก แล้วทำไมหนูจึงมาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ล่ะคะ อ่าขอบคุณนานนกับดับดับนนดับนนจากกันตังกับขอบพระคุณไอ้หมารอยกับขอบคุณกับจับมือนานนที่แล้วกับจับมือแล้วจับมือแล้ว ออมบามิกเอาไปสองร้อย ร้อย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  ขอบคุณมากกับนานนครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากก็ได้กลับไปเป็นเบิ้ลเป็นเทนนะครับขอบคุณมาก อัน ขอบคุณมากเออขอบคุณมากเอาต่อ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  อ่ะเกิดเรื่องกันแก้ไม่แต่คุยเล่นกับปากขามัดละ หนูเป็นเจ้าหญิง หนูเป็นเจ้าหญิงที่กันท่านอาจารย์เนอะเตอคือเจ้าหญิงลูก ขอบคุณนานอนกับขอบคุณนานอนปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย บามิกปรบมือหน่อย เอาไปสองร้อย ร้อยกว่าป้าร้อยร้อยร้อยได้ไล่บาทแล้ว ไอ้ปันละบาท เราป้าไปซื้อไวตามิว ซื้ออะไรก็ไวตามิวกินไวตามิวเออเพราะกินไวตามิวแล้วมีโปรตีนเราจะโตเราจะโต ร้อยจนจะบับหนังอยู่กลางล่างคูนี่ หนังบึ้นน้อยปีบ้าคู อ๋อทีนี้เล่นต่อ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  หนูเป็นเจ้าหญิงที่กันท่านอาจารย์ เคยมาเลยมั้งวะ หนูเป็นเจ้าหญิงหรือคะท่านอาจารย์เธอเป็นเจ้าหญิงลูกนะ แล้วทำไมหนูถึงมาอยู่ที่นี่อะคะท่านอาจารย์กูลาไว้กวังลูกเออ ว่าสาเหตุที่เธอได้มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพราะเธอลูกเพราะใครที่คะท่านอาจารย์เพราะแม่ของเธอ แม่ของเธอนั่นคือกว่ายิ่งตรีชดาแห่งประมาณนครกระโจมทอง กว่าหญิงตรีชดาเหรอ แม่ของเธอเดินทางมาจากประมาณนครกระโจมทอง มาแต่สำนักวัดของพ่อลูก แล้วก็ร่ำเรียนวิชาจนกว่ายิ่งตรีชดามีสามีหนึ่งคนก็คือเจอว่าสุริยา สุริยากับตรีชดาอยู่มาลูกนะมีบุตรสาวขึ้นมาหนึ่งคนก็คือเธอนี่แหละลูกปากกามาศ และตอนนี้พ่อกับแม่ของหนูอยู่ที่ไหนจ๊ะครับท่านอาจารย์ ตอนนี้พ่อกับแม่ของเธอนี่เดินทางกลับไปยังสมานครกระโจมทอง เป็นเวลาเกือบจะยี่สิบปีแล้วนะ จนกระทั่งวันนั้นจนกระทั่งวันนี้จากวันนั้นจนถึงวันนี้ลูกเออพ่อกับแม่ของเธอก็ไม่เคยวนนับกลับมาสู่วัดโกกระตนของพ่อ จริงหรือครับท่านอาจารย์เออ ถ้าอย่างนั้นดีเลยกับท่านอาจารย์วันนี้หนูจะลาท่านอาจารย์ค่ะอ๋อ มึงอีไปไหนลูกพระกามาศวันนี้หนูจะลาท่านอาจารย์เดินทางสืบหาผู้เป็นพ่อกับแม่ของลูกอ่ะ มึงอีเดินทางสืบมาพ่อกับแม่ถูกต้องกับท่านอาจารย์ พ่อของมึงงั้นกูหนังต่างจานเราว่าพ่อของมึงงั้นสิ้นชีวิตไปเสียแล้ว ตอนนี้ยังเหลือแต่แม่ของมึงคือกว่ายิ่งศรีชดา ถ้ามึงอีเดินทางไปนะลูกนะก็ขอให้มึงเดินทางไปหากว่ายิ่งศรีชดาแก่เพียงผู้เดียวพ่อ ลูกต้องเดินทางสืบหาผู้เป็นแม่ที่มีนามว่าศรีชดาถูกต้องลูก ถ้าอย่างนั้นดีเลยครับพี่หนูนุ้ย น้องจะชวนพี่หนูนุ้ยพี่เท่งพี่ศรีนวลไปด้วยพี่หนูนุ้ยไปที่เปล่าไปกับไปไปเออได้เบี้ยไล่บาทแล้วนายกดาวให้อร่อยฮะเออน่าโน่นให้มาพันหนึ่งฮะอ่าลุงนั่นให้มาสามร้อยฮะอ่านาทีน้อยให้มาสามร้อยฮะไปมาเจ๋งมึงฮะ ไปมาดีว่าอยู่วัดกับหลวงอุยชิหลวงหลวงชิหลวงชิ ไปมาเจ๋งไปเลยกูไปกัน เออไปกันไปกันไปเดียวกัน เออไอ้ที่นวลไปมากูไปกันแหละ ให้ดีว่าเออ เดี๋ยว ปลาทุราชนั่งโยจังจะได้นั่งเลย ที่ตั้งก็จะมันติดเลยวันนี้นั่ง เออเพราะแล้วโยปลาโนว่า ไปตีกล้องตีได้อยู่มั่งกับดังตีโตตี ตอนนั้นเออไปโยปลาโนว่า เออโยได้จะจังเราโยใจแล้ว โยปลาโนว่า ได้ครับ อะไรกับผมไปกันไอ้ที่นวลก็ไปกันไปไปก็ไปกันต่างเม็ดต่างเป็น ทุกคนไปกับพระกามาศใช่กันท่านอาจารย์ เรื่องนั้นลูกถือโอกาสนี้กราบนมัสการลาท่านอาจารย์เพื่อเดินทางสืบหาผู้เป็นแม่ที่ชื่อว่าศรีชดานะครับท่านอาจารย์ โชคดีลูกพระกามาศแปรแก่สาชนะแก่มารความมงคลความกตัญญู เตเตอร์แสดงไงปอเอ็นนะลูกนะก็ให้คุ้มครอง เดินทางปลอดภัยลูกพระกามาศกราบนมัสการลาเจ้ากับท่านอาจารย์โชคดีลูกสาธุกับท่านอาจารย์ ทีนี้ผมไปก่อนกับท่านอาจารย์ โชคดีแล้วลูกมาโน่นหน่อยกลับมาเลยแต่ก่อนนี้ไปกับผมกองใจเลยกับตึน เพราะว่าตึนก็เป็นเจ้าอาวาสอยู่ในวัดถูกต้น เป็นเจ้าอาวาสเออตึนก็ถือว่าจัดเจนเป็นคนที่มีน้ำใจนะท่านอาจารย์แต่ก่อนนี้ไปได้คืนนี้บายใจกับ บายใจเออคืนนี้บายใจเตียงมาได้เล่นคืนนี้นุก รางวัลน้อยมาจังจังแล้วจังเที่ยแล้วต่อเดี๋ยวก็ตามมาแล้วรางวัลรางวัลเออมาลุยลุยเม็ดแล้วตัวเดียวใจอย่าเก็บกลับกับพี่น้องตัวเดียวใจทักทีที่เบ็ดว่าว่าเรารำวงกันแล้วอย่าเก็บกลับอย่าเก็บเลิกนะครับ อย่าเก็บเลิกเออดีใจบายใจคืนนี้ในในมาแล้วคืนนี้กับพี่น้องกับร้องเพลงให้พี่น้องกว้างสักหนึ่งผลงานเพลงก่อนนะครับเป็นบทเพลงจ้าจ้านะครับ ขอบคุณตาจันกับตาในนั่งง่ายมาพันหนึ่งกับขอบคุณมากเอาตับมือแล้วตับมือแล้วตับมือแล้ว เอาไปสองร้อย มันเต็ดที่ดันเจยอยู่นั่งพร้อมเนี่ย เอาไปสามร้อยอย่าเล่นหัวเลย บ้ากัน ไอ้หนุ่มหนุ่ยมึงอีร้องเพลงไอ้ร้องเพลงก็เดี๋ยวใจ พอเดี๋ยวกูร้องเพลงดักเพลงเพลงไอ้ได้เพลงนี้กับพี่น้องกับเป็นเพลงเกี่ยวกับชีวิตประวัติก้องไหนนั่งนะครับที่ไปเรียนอยู่จังหวัดสงขลา ต้องเดินทางมาฝึกซ้อมที่จังหวัดปัตตานี นะครับ ด้วยความหวังด้วยความตั้งใจนะครับอยากที่จะเป็นครูอยากที่จะจบมหาวิทยาลัยนะครับในชั้นในระดับอุดมศึกษานะครับเพื่อที่จะได้รับปริญญาตรี นำไปทบก้าวกบแข่งกันในอาชีพครูในเส้นทางของความเป็นครูต่อไปนะครับเพลงนี้บรรยายไว้เกือบหมดนะครับของชีวิตผมนะครับเอาพี่น้องครับก่อนที่จะร้องเพลงนี่ก็เที่ยงประมือหน้าโรงนั่งสักครั้งพี่น้องครับ ขอบคุณครับ เสียงปรบมือนี่เปลี่ยนเป็นไวตามิวได้ปะ เราจะโตเราจะโต เอากับก็ดนตรีที่กับพี่น้อง มอบกับท่านอาจารย์โออิชิวะ ก่อนที่จะจากลาท่านอาจารย์มอบบทเพลงให้กับท่านอาจารย์ ฟังสักหนึ่งผลงานเพลงครับพี่น้อง นายนางพระถิ่น ต้องโบยบินเสสัง ไปอยู่พัทลุงด้วยความหวัง จากแต่เมืองตรังที่อาศัย เพราะไปศึกษาหวังปริญญาด้วยความตั้งใจ ลาพี่ลาน้องเพื่อนพ้องมาไกล แต่ยังคล้องใจ ตลอดเวลา อุดมศึกษาไปเรียนสงขลาด้วยความตั้งใจ เรียนมอตักสินทินศรีวิไล ครูภาษาไทยตั้งใจศึกษา เพราะอยากเป็นครูภาคเพียรเรียนรู้สู้เรื่อยมาแต่มีอีกฝัน ฉันจำจากลาที่ยังใฝ่หา คือนายนั่งลูก ผมเป็นนายนางไม่โด่งไม่ดังนายนั่งน้องไม่ เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไร ยังเป็นน้องไม่ไม่ใครรู้จัก ยังไม่ชื่อเสียงเล่นนั่งเพราะเพียงด้วยใจรัก แต่เล่นไม่ร้อยใครไม่คอยรับขอวอนมิตราอย่าได้ปรักใส เหนื่อยหนักจริงน้องบางคราวก็ท้อแต่ก็ไม่ถอยก้าวย่างต่อไป ทีละน้อย จะเดินตามรอยครูหมอต่อไป วอนท่านผู้ฟังก็ฝากนายนาง สักคนได้ไหม ชมการแสดงโปรดให้แรงใจ อย่าได้ผลักไส นายนาง สีทาน ก็ควักเนื้อควักตัวกับพี่น้องทุกๆคนนะครับเป็นแควนนั่งตะลุงทุกๆฐานหน้าโรงนั่งข้างโรงนั่งก็ดีนะครับควักถือควักเลี้ยงไว้สักคนเพื่อเป็นลูกด้านพ่อแม่พี่น้องนะครับขอบคุณท่านปลัดโชคด้วยนะครับ ให้กำลังใจอย่างหนังอยู่หน้าโรงตอนนี้นะครับท่านปลัดส้มโชคอบตน้ำพุทธ ผมเป็นนายนางไม่โด่งไม่ดังนายนั่งหนองไม่เล่นไม่ค่อยดีสักเท่าไร ยังเป็นน้องไม่ไม่ใครรู้จัก ยังไม่ชื่อเสียงเล่นนั่งเพราะเพียงด้วยใจรัก แต่เล่นไม่ร้อยใครไม่คอยรับ ขอวอนมิตราอย่าได้ปรักใส เหนื่อยนักจริงนอ บางคราวก็ท้อแต่ก็ไม่ถอย ก้าวย่างต่อไป ทีละน้อยจะเดินตามรอยครูหมอต่อไป วอนท่านผู้ฟังก็ฝากนายนางสักคนได้ไหม ชมการแสดงโปรดให้แรงใจ อย่าได้ผลักไส นายนางศรีธัญ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ ร้อยอ่ะนู่นเลย ทีนี้ผมไปก่อนท่านอาจารย์ ไปแล้วลูกนะนู่นนู่นจกดีมีใจนะให้ไปแก่ปลาจะนะแก่มันกับผมไปก่อน กับท่านอาจารย์เอ้ยไปแล้วลูกนะนู่นนู่นจกดีกับผมไปก่อน <laughs> แต่อันเล็กก่อนนี้ไปผมตามได้ท่านอาจารย์ตักติ้งท่านอยากโกรธนะ ตามไม่ได้ มึงไอ้ตั้มมาปลัดต้มจกโยเลยมาอย่างโยคนนั้น อย่างนั่งอยู่หน้าโรงเลย มึงไอ้ตั้มเลยกูว่านู่นนู่น ตั้มว่ากำนันบ๊อบโยเลยมาอย่างโยอย่างหนังอยู่เลยกำนันบ๊อบ กำนันตำบลบ้านปูอ๋อนั่นกำนันบ๊อบเออคนนี้มีน้ำใจอ๋อนั่งโยตะกิดก็ตัวเดียวแกจักเบี้ยเหล่านี่ ร้อยไอ้นู่นนู่น ไอ้นี่มึงไอ้ตั้มเลยกูมึงตั้มมานู่นนู่น ผมมีตั้มแต่อาจารย์ตัวอยากโกรธนั่น แต่กูมาโกรธไอ้แม่เอ้ยแม่ ตั้มมามึงไอ้ตั้มเลยกูตั้มมาเร็วเร็วเร็ว ตั้มมา ผมมีตั้มแต่อาจารย์ว่าตนนี้บวชมากี่ปีแล้วอาจารย์ ฮะ ว่าผมตั้มตนนี้ว่าตนตนบวชมากี่ปีแล้ว กูนี่เออ บวชมา เทศสิบกว่าปีได้แล้ว เทศสิบกว่าปี เออต้ม หลายปีนู่นนะ หลายปีนู่นนะ จนบวชมาเทศสิบกว่าปีแล้วท่านอาจารย์เออบวชมาเทศสิบกว่าปีแล้วโอ้ เวลา <coughs> เวลาคนตกตกเจนเตียว <coughs> นี่ อาจารย์ ใช่ เวลาคนตกตกกันเจนเตียวเคย เฮ้ เฮ้ นั่นนั่นยิ้มยิ้มไม่เปรตก็ เคยไหมท่านอาจารย์ ไอ้ไรวะ ว่าเวลาควันตกตก ใช่ต้นเดี๋ยวเคย เคยเลย เคยจะเจ๊งเคยเล่นมั้งไหมไป ยัดปอม อุบัติกันไหนนู่นหน่วยกว่าบ้า ตามกูอบวชมาเทศสิบว่าปีเคยเจ๊งเคยเล่นมั้งไหม บ้ากันกว่าป้า จะตามเบลอเบลอตามปนียดผมคุยตอบอกเอาก็ได้ก็แสดงว่าเจ๊งเลยไม่ไปสิเออ บ้ากันเลยนู่นหน่วยกว่าป้ากับตาอาจารย์มันยังควร เออ นุกกันไอ้นี่ผมไปก่อนกับตาอาจารย์ อ่ะไปเลยลูก ขอบคุณครับขอบคุณนะนอนกับเดินทางปลอดภัย เออเดินทางปลอดภัยกับก็เดินทางปลอดภัยกับนายนอนเออที่มานั่นแหละคุณ ไอ้นี่มึงก็เดินทางกับผมเดินทางกันท่านอาจารย์ฮะเดินทางไปในครั้งนี้วันแน่นอนที่สุดว่ากองใจท่านอาจารย์เออ ก่อนนี้ไปก่อนนี้ได้ก็กับเป็นลิเกลาอาจารย์น้อยๆสักนิดหน่อย ว่าสักนิดหน่อยเออ กับเป็นบทลิเกลาอาจารย์น้อยๆนะลงเล่ไม่รู้เที่ยงดีไหมอ่ะ ให้ลงเล่ดิ ผมเท่งเข้ามาวันทา วันนี้กราบลาตาฤาษี เพราะเท่งมาอยู่หลายปี แต่มาบัดนี้เท่งต้องลา ก็จะขอเตือนเอาไว้บ้าง ไอ้เรื่องกระตังทอดกฐิน อย่าเที่ยวจับใจ ไงสิ้น ให้ยกไว้กินถึงปีหน้า อย่าเที่ยวทำเบอร์ทำมวย อย่าคิดจะรวยทางลัด อีกตั้งสวนยางที่เขาตัด นึกว่าของวัด ของว่า ให้อยู่กับวัดเท่งจะเตือน อย่าไปนอนเรือนกับสีกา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 
เกี่ยวหัวมาบ้าน ทีนี้ <laughs> ไอ้ได้ ไปตา ไป ตัวเอง <laughs> ไรโจ้ดีกว่าแบบนี้ ไม่ไปหากาโตแล้วไม่ไปการกู วันนั้นกาโตป่าหนองตองงั้นไปจันเกิน กาโตป่ากูไปวันก้อนไปนำตก ยุงมันก็ดอ
อย่าโบรเด็กที่จะนั่งครูฮะ มาเกี้ยว อาจารย์รอมก็ว่ากันล็อกโดนกัน อาจารย์ลุงวีเซียน ถ้าลุงเสียงตองมาเกี้ยวไหมยังแต่กูช่วยเราได้ ไม่เกี่ยวเลยบืดบืดว้า นุกอาจารย์เราไอ้ผมไปก่อนอาจารย์ เออไปแล้วลูกนายที่นวลเออมึงโจกดีกับผมไปก่อนแต่อันแล้วก่อนนี้ไปผมว่าจัดงานให้จนจะคิดให้ไปไหนนะ จัดได้เลยว่าที่นวลจัดงาน จัดงานได้เลยโอ้จนกินแล้วท่านอาจารย์มาวัดโกกระตอนเรานี่ไม่อ่านประจำปีมาหลายปีแล้ว มึงนี่จัดงานเออเนี่ยผมไปติดต่อทุเทพการจังมาแล้วเป็นโปรโมเตอร์อ่าติดต่อไว้ไล่ไล่คนนั่งผมรับมาหมด รับมาหมดเออรับมาหมดนั่งเบิ้ลรับมา นั่งนองคุกรับมา นั่งดงน้อยอาจารย์ผมรับมารับมาหมดนั่งจังหวัดตรัง รับมาหมดรับมาหมดนั่งดงนั่งเออนั่งพ่อนั่งพี่อาจักมึงแหล่ตีตีตีลก อย่าโบ้แดงตีลก ก็เลยทดจะมึงอย่าลืมหรอกเออ นั่งเลยก็นั่งดีๆนั่งนี่ก้อนจะลุงบัณฑิตนะก้อนเออรับมาดีๆ ไล่นั่งไล่นั่งรับมาไล่นั่งเออ นั่งการกลวยรับมา รับมาไล่นั่งรับมาไล่นั่งวงดนตรีรับมาเม็ด วงดนตรีวงเต็มมารินเอ้ยวงโอ้ นินเต็มมารินไรเอามาหมด วงอาจำรานวงปากเบงไรเอามาหมด วงจำรานเนี่ยเรื่องมันจะวงอาจำราน วงเจ้าไม่เอามาจัดมามายัน เออที่นวลเจ้าเอามาเม็ดเออที่นวลโช ไอ้บ่าวมิกแต่งตัวตีคล้องมันหนักแก้ว ให้ลุงอูด แต่งดกแจ๊กมันจะดัง ร้อยบากันจังยงนี่ นุกกันนี่ แต่นี่มึงจัดงานผมไม่จัดงานกับอาจารย์นั่นแหละว่าจะร้องให้หมดเลย จะร้องเออจะร้องไม่ว่าจะเป็นด้านไม่ว่าจะเป็นต่อเออจะร้องให้หมดอันนี้ขึ้นไปยิงย่อยต่ำไว้นิ้วเรียบร้อยถ้าไม่ต่ำไว้นิ้วกับเกี้ยนกับโบเตว่าเกี้ยนจากนั่ง เกี้ยนจากนั่งเออเกี้ยนให้เรียบร้อยนัดจังเกี้ยมาเกี้ยนอ่าจังไรไรจังเต็นปัตตะลุงจังปงอ่ะเดทุราชจัง จังไรเดียวทุราชอ่ะ เออจังหมดทุราชเกี้ยนให้เรียบร้อยหมดจัดที่ม่านมาเรียบร้อยโป้เจ้าโป้ไรเอามาหมด จัดมาหมดจัดมาหมดอ่านตึนเกี้ยนไปขึ้นตัวง่ายๆเลยว่าอ่านจะล่องด่านถอ
อ๋อแข็งบ่เตียสีนวล มึงอีจัดนานนายกู
อันแรกจัดนานให้ตึน
หันจะล่องด่านถอ
อันแรกจะล่องด่านถอรับมาเต็มหมดผมจัดการเองท่านอาจารย์
ไปขอบใจมากลูกเออนายที่นวลจัดมึงเป็นตุลาปรกิจให้กูอย่าลืมใต้รบกูลงในไว้นิ้วกัน
เออไม่ใช่ปัญหาเนี่ยไอ้จนจู่จ้องนิ้วเลยยิ้มแย่ไปเลย โอ้โหเนี่ยอาจารย์นี่ เออไปตั้งกันนั้นเออขอบคุณมากกับท่านอาจารย์เดี๋ยวผมรับมาจากน้องปากกามาดก่อนนะผมไปก่อนขึ้นไปตัวใหญ่โตเลยว่าอ่านฉลองด่านท่อไปแล้วอาจารย์
มันแข็งพอเตียที่นวลว่าพลาไปเลย เตรียมโยสนามบินแบบนี้วะ เตรียมก็ทำสนามบินนานาชาติมันแข็งก็เปิดแล้ว สุดยอดจริงมันโอเคไหมหนูคืนนี้เนาะ น่าไม่โอเคแต่ว่ากล้องเส้นเหลือทำใจจีบอยู่ แข็งบ่เตียที่นวล มันจัดด้านนายกวนจะล่องด้านถอ จะล่องด้านถอ ด้านถอ โดตานว้าว โอ้อาจารย์สัตว์ อ๋อเนี่ยต่างเม็ดต่างเป้ลูกศิษย์กูในวัดไอ้ตัวเนี้ยแต่อุบาทว่าเปือนว่าเปือนนานกับครู